ไก่ ที่ประชาชนนำมาสักการะพระนเรศวรเยอะมากเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ ทำงานเสร็จแล้วก็เลยมา สักการะ พระหลักเมืองนะคะ แล้วก็ มาต่อที่พระราชวัง จันทร์นะคะ เป็นที่ พำนักของ พระนเรศวรนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน ก็จะจุดธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็เทียนหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นบทสวดบูชาพระนเรศวรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนศาลกันค่ะ ไก่เยอะมากเลยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยไก่เลยค่ะที่ศาลนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนเย็น เดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็จะไปที่วัดใหญ่กันนะ โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะที่ศาล พระนเรศวรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ วัดใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย